การใช้งาน Visualizer M ห้า นะครับ เพียงเราเสียบ ยู เอส บี เข้ากับตัวแล็ปท็อปนะครับ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถพับขึ้นได้นะครับ แล้วก็ ตัวที่เป็นกล้องเขาเนี่ยสามารถหมุนได้อิสระเลย แล้วก็สามารถเปิดไฟได้นะครับ ปรับระดับแสงได้ครับ New Meeting นะครับ นะครับแล้วเราก็ตั้งค่า ให้เป็นไมโครโฟนเนี่ย เป็น EverVision M ห้า นะครับ ส่วน Speakerphone ก็เป็น speaker ของเรานะครับ ต่อไปเป็น Camera นะครับ เราเลือกเป็น EverVision M ห้า นะครับ แล้วก็กด Start Video นะครับ ภาพก็ขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะคะขั้นตอนการใช้ Visualizer M ห้า ของเรานะคะ กับตัวโปรแกรม Google Meet นะคะ ว่าจะใช้งานง่ายเพียงใดนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเข้ามาที่ตัวโปรแกรมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิลมีต ดอท คอม นะคะ แล้วเราก็มาเลือกที่ Start New Meeting ค่ะ ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็มาเลือก ที่การตั้งค่านะคะของตัวกล้อง ให้เป็นไมโครโฟน ให้เป็น Visualizer M ห้า ของเรานะคะ เพื่อความคมชัดของคุณภาพเสียง และ วิดีโอนะคะ ให้เป็น Visualizer M ห้า เช่นเดียวกันค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะให้ภาพออกเป็น คุณภาพเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราให้ออกมาเป็น High Standard เลยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเห็นตัว น้องหนูของเรานะคะ ได้ชัดเจนค่ะ ปรับองศาได้ค่ะ เพิ่มแสงได้นะคะ ถ้าเกิดแสงน้อย นี่ค่ะ ปรับโฟกัสได้ค่ะ หรือว่าอยากจะ ปรับตัว M ห้า ของเราให้เป็นเว็บแคมเราก็แค่สั่งผลัก ขึ้นนะคะ ค่ะ ภาพกลับหัวก็ให้กดสามวินาทีนะคะ ที่ปุ่มฟังก์ชันกลับหัวค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะ ในการเชื่อมต่อตัว M ห้า ของเรากับตัว Google Meet ค่ะ ขอบคุณค่ะ